สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ดี เอ็ม ซี Dhamma Media on Zoom ค่ะ กับช่วงเวลาที่เราจะได้มาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ กับรายการ Zoom Idol ค่ะ ที่เป็นรายการที่จะทำให้ทุกๆคนนั้นเมื่อได้มาติดตามรับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็จะได้ข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตที่เหล่าไอดอลของเรานะคะ ได้นำมาแชร์เอาไว้ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพาชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ ต้อนรับนะคะสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามในวันนี้วันหยุดนะคะของใครหลายๆคนนะคะ ก็มาเข้าซูมกันนะคะ พากันมารับชมเรื่องราวดีๆผ่านซูมนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ใจของเรานั้นมีความสุขค่ะในช่วงสภาวะแบบนี้นะคะ ก็ทักทายสมาชิกในในห้องสาธุชนทั่วไป รวมไปถึงภาคนครหลวงต่างๆ และก็สำนักสื่อ ดี เอ็ม ซี ด้วยค่ะ นะคะ สมาชิกซูมทุกท่านคะ เราก็คงจะเคยได้ยินนะคะ ประโยคที่กล่าวเอาไว้ว่า คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลค่ะ ผ้าที่ห่อหุ้มของหอม ก็ย่อมพลอยหอมตลบอบอวลตามไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบบัณฑิตก็ย่อมพลอยได้รับความรู้ความสามารถและความดีตามบัณฑิตไปด้วยฉันนั้นค่ะ เพราะว่าบัณฑิตนั้นก็คือคนที่มีจิตใจผ่องใสเป็นปกตินะคะ ทำให้มีความคิดเห็นที่ถูก ยึดถือค่าธรรมนิ-ค่านิยมนะคะ ที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ด้วยปัญญา เพราะเป็นผู้รู้ดี คือว่ารู้ว่าอะไรดี หรือว่ารู้ว่าอะไรชั่วนั่นเองนะคะ เลือกถูกได้นะคะ เลือกผิดได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ที่รู้ชอบ ก็คือรู้ว่าอะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาปค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ได้มีโอกาสมารู้จักธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของมหาปูชนียาจารย์ ตั้งแต่ยังวัยเด็กค่ะ รวมไปถึงมีกัลยาณมิตรนะคะ ที่แวดล้อมจนทำให้สามารถที่จะคิดอ่านสอนตัวเองได้ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะ เส้นทางของชีวิตในอนาคตก็กำหนดชัดเจนได้จากปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ Zoom Idol ของเราพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณปุณ ตุลดนัย วงศ์พึ่งชัยค่ะ นักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สุชาดาแล้วก็สมาชิกซูมทุกท่านนะครับผม
ค่ะนะคะ น้องปุณนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าน้องปุณนะคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เรียนอยู่คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีห้าแล้วครับผม
อืมนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ อยู่ช่วงก็ ก็ช่วงนี้ก็มีเอ่อโควิดนะครับก็เลยแบบอาจจะต้องแบบเป็นเรียนเลคเชอร์ไปก่อน
อืม
ความจริงคือตอนนี้ต้องเป็นช่วงคลินิกครับคือได้ทำการรักษาคนไข้จริงๆแต่ว่าก็หยุดไปประมาณสองสามเดือนแล้วนะช่วงนี้ครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกน่ามันจะไม่เกินหนึ่งเดือนนี้ก็น่าจะได้กลับไปเริ่มรักษาคนไข้ต่อนะครับ
อืมก็รอให้บรรยากาศของโควิดซาก่อนแล้วก็จะได้กลับไปเรียนในภาคของการปฏิบัติได้อย่าง
ใช่ครับ
ดีขึ้นใช่ไหมคะ โอ้โหเก่งมากๆเลยเนาะเรียนทันตแพทย์ด้วยนะครับทีนี้ต้องสอบถามถึงตั้งแต่ตัวตนก่อนดีกว่าเพื่อที่จะได้ให้สมาชิกซูม
ใช่ครับ
เอ่อรู้จักนะคะน้องปุณเนี่ยนะคะตอนเด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้มาเข้าวัดตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
อืมก็ตัวผมก็คือคุณพ่อคุณแม่พาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเลยประมาณห้าหกขวบอะครับก็
อืม
คือเริ่มจากไปที่คือตัวผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับก็คือจะเริ่มไปจากที่ธุดงคสถานล้านนาก่อน แล้วก็ช่วงทุกแบบงานบุญใหญ่แล้วก็อาทิตย์ต้นเดือนก็คือจะไปที่วัดพระธรรมกายครับ
อืมตอนไปที่ธุดงคสถานล้านนาเอ่อพี่แอนก็เคยไปเนาะตอนนั้นไปตอนเด็กๆไปทำอะไรบ้างแล้วทำไมเราถึงแบบไปบ่อยๆกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งๆที่เราเป็นเด็กเราน่าจะอยาก เที่ยวหรือว่าเล่นกับเพื่อนมากกว่าแต่ทำไมเราถึงไปบ่อยๆคะไปวัดบ่อยๆ
อืม ก็คือช่วงเด็กก็คือ ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ก็คือจะไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะครับก็มีทำกันบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่พาไปเที่ยวก็คือจะพาไปที่ธุดงคสถานล้านนา ก็คือไปร่วมทำบุญประจำแบบเอ่อวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ยครับก็คือจะไปร่วมทำบุญที่ธุดงคสถานล้านนาครับ
อืมตอนนั้นไปจำได้ไหมว่าเราได้ไปทำบุญอะไรแล้วเรารู้สึกชอบไหมตอนเด็กๆตอนนั้นในการที่แบบคุณพ่อคุณแม่พาไปวัดไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ตอนเด็กๆก็คืออาจจะยังไม่ค่อยได้คิดอะไรอะครับก็แบบคือตามคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนแบบไปร่วมทำบุญแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่ พอช่วงหลังๆแบบเริ่มเริ่มโตขึ้นเริ่มแบบ รู้จักกับพระอาจารย์มากขึ้นพระอาจารย์ก็แบบแนะนำให้นั่งสมาธิมากขึ้นเนี่ยครับ
อืม
ก็ทำให้แบบเออเริ่มรู้สึกว่าแบบเราเริ่มชอบการนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กครับ
เห็นบอกว่ามีผลการปฏิบัติธรรมในตอนเด็กที่น่าพึงพอใจมากๆเลยอยากให้แชร์นิดนึงว่าเป็นเรื่องอะไรคะ
อืมก็คือตอนเด็กๆก็คือนั่งแล้วก็แบบได้เห็นแบบองค์พระแก้วใสเนี่ยครับผม แบบก็คือ แบบนั่งไปจู่ๆก็คือเห็นเองเลยเพราะแบบช่วงเด็กๆเราก็แบบยังไม่ได้คิดอะไรมากเราแบบเหมือนแบบจิตใจเรายังแบบใสอยู่นะครับแบบสามารถรวมใจได้ง่ายนั่งแป๊บเดียวก็คือจู่ๆก็คือแบบตกศูนย์ลงไปเลยเนี่ยครับ
อืม อืมแล้วมันเป็นยังไง
ก็เลยทำให้แบบเออ
ความความรู้สึกตอนนั้นที่เรารู้สึกว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันมันเห็นในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ภายในอะแต่ตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันแบบ อืมมันก็ตอน แบบมันรู้สึกมีความสุขอะครับแบบเหมือนแบบมันเย็นๆอยู่ด้านในเราสามารถนั่งสมาธิได้เรื่อยๆเราแบบคุณพ่อคุณแม่ชวนนั่งสมาธิเราก็สามารถนั่งได้เลยอย่างแบบคุณพ่อคุณแม่พาไปต่างจังหวัดอยู่บนรถก็คือแบบก็จะนั่งสมาธิอยู่บนรถไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
อืม อืม อืมแสดงว่ามีความสุขในการปฏิบัติธรรมอย่างมากจนใจเนี่ยไม่วอกแวกไปหาสิ่งอื่นเลยก็คืออยู่กับการปฏิบัติธรรมตลอดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือตั้งแต่เด็กก็คือแบบส่วนมากก็คือจะอยู่
อืม
อยู่ที่วัดอยู่ที่โรงเรียนคืออย่างแล้วก็ที่บ้านเนี่ยครับก็คือ
อืม
จะไม่ได้ไปที่ไหนมาก ส่วนมากก็จะอยู่กับการปฏิบัติธรรมเป็นส่วนใหญ่
โอ้โหเป็นเด็กดีมีบุญมากๆเลยต้องบอกว่าแล้วพอปฏิบัติธรรมมีความสุขแบบนี้ค่ะมันส่งผลยังไงกับการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตของน้องปุณบ้างไหมคะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนาะ
ตอนเด็กๆคือการเรียนมันก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่ ดีเลยอะครับแบบอยู่ระดับต้นๆของห้องสามารถเรียนได้แบบเกรดไม่ตกเลยตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็มันทำให้แบบเราไม่ค่อยสนใจกับสิ่งภายนอกมากเท่าไหร่เราอยู่กับที่บ้านอยู่กับที่วัดเป็นส่วนใหญ่
อืม
ครับ
ต้องถามว่าชีวิตแบบนี้เนี่ยมันมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
ก็คือเข้าใจเนาะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กๆเนี่ยมันก็จะต้องมีสังคมเพื่อนแต่ว่าที่น้องปุณเล่ามาคือมีความสุขกับการอยู่บ้านแล้วก็ไปวัดตรงเนี้ยแล้วเวลาไปวัดอย่างที่ไปธุดงคสถานล้านนามีกลุ่มเพื่อนหรือว่าเอ่อกลุ่มเด็กที่เป็นวัยเดียวกันแล้วมาสั่งสมบุญร่วมกันหรือมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ไหมคะ
อืมก็ถ้าตอนที่ไปที่ธุดงคสถานล้านนาก็คือยังไม่มีเพื่อนไปนะครับก็อย่างมากก็คือจะไปเจอกับเด็กๆที่ศูนย์เด็กหรือไม่ก็แบบเป็นลูกของคนที่รู้จักแต่ก็ไม่ได้สนิทมากส่วนใหญ่เราก็จะคืออยู่กับพ่อแม่แล้วก็ไปเจอพระอาจารย์บ้างเนี่ยครับ ก็คือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็เราก็มีความสุขกับการปฏิบัติธรรมของเรา
อืม อืมแล้วในเรื่องของกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าไม่ได้แค่เรียนเก่งอย่างเดียวนะอ่ากิจกรรมมีทั้งดนตรีมีทั้งอะไรต่างๆอยากให้น้องปุณได้แชร์หน่อยว่าเป็นยังไง
อ๋อใช่ อ๋อคือตั้งแต่เด็กคือคุณพ่อก็ให้ไปเรียนไวโอลินนะครับก็ได้ร่วมเล่นไวโอลินกับทางโรงเรียนก็มีการแสดงเป็นวงออร์เคสตราไปด้วยแล้วก็
โอ้ อืม
ที่โรงเรียนก็ได้เป็นวงออร์เคสตราของโรงเรียนเนี่ยครับมีการแสดงประจำปีก็ไปร่วมตลอด ครับ
อืม เรียกได้ว่า
แล้วก็มีการสอบได้สอบเออเขาเรียกว่าเป็นสอบเกรดของไวโอลินด้วยเหมือนเป็นแบบ
อืม
ของทางประเทศอังกฤษก็สอบได้ถึงเกรดเจ็ดนะครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะเก่งสุดๆเลยนะทั้งเรื่องการเรียนด้วย
ครับ ครับ แล้ว ช่วง ครับแล้วช่วงมปลายก็ได้เออเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของสีด้วยครับ
แล้วอะไรต่อ อืม
ครับแล้วก็มี ช่วงนั้นก็คือได้สอบค่ายโอลิมปิกวิชาการครับของสอวนดาราศาสตร์
อืม
ก็ สอบของศูนย์เชียงใหม่ก็ติดไปถึงค่ายที่สองเลยครับ
โห สุดยอดมากเลยเนาะ เรียนดีกีฬาเด่นนะคะ เป็นเด็กที่แบบ โอ้โห เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย เป็นเด็กเก่งและดีเลยนะคะ แล้วตอนเด็กๆเนี่ย เข้าวัดตั้งแต่เด็ก เคยได้มีโอกาสบวชสามเณรอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
อ๋อครับก็เคยครับคือมีพระอาจารย์ปรเมศนะครับท่านได้ มาชักชวนว่าอยากลองบวชเณรไหมก็คือตอนนั้นก็คือตอบตกลงทันทีเลยครับ
อืม
ครับก็คือบวชครั้งแรกก็คือที่ศูนย์เขาแก้วเสด็จครับผม
อืมตอนนั้นกี่ขวบคะ
ตอนปสี่ ปสี่ก็ประมาณสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบประมาณนั้น
อืม ตอนนั้นคือปุบวชช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ
ช่วงภาคฤดูร้อนครับ
ภาคฤดูร้อนอ่ะเป็นยังไงประสบการณ์การบวชตั้งแต่ตอนเด็กๆ
อืมก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้บวชนะครับก็แบบหลังจากนั้นก็คือบวชแทบทุกซัมเมอร์เลย
อืม
อืมครับถ้าว่างก็คืออยากบวชรู้สึกตอนนั้นแบบ เราอยากกลับไปอยู่ในผ้าเหลืองตลอดเวลาเรามีความคิดที่อยากบวชตลอดชีวิตเลยตอนนั้น
อืม น้องปุณบอกว่าอยากบวชยาวๆ แต่ทีเนี้ยต้องถามก่อนว่า คือมันต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นแหละว่าการบวชเนี่ยมันมีความสุขตั้งแต่เด็ก แล้วสิ่งที่ได้นอกจากความสุข มันสามารถพัฒนาตัวเองอะไรในแง่ไหนบ้างคะ การบวช เพราะว่าบทฝึกของสามเณรวัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสามเณรประจำหรือว่าสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ตรงนั้นน้องปุณได้อะไรจากการบวชบ้างคะ
ก็คือหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของแบบความตรงเวลาความสุภาพเรียบร้อยเงี้ยครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือสมาธิเลยที่แบบมันทำให้เรามีการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้ามากขึ้นระหว่างอยู่ในโครงการ ครับเพราะว่าแบบเออบรรยากาศต่างๆมันทำให้เราสามารถ
อืม
อยู่กับตัวเองแบบสามารถรวมใจได้ตลอดเวลาเงี้ยครับ
แล้วบรรยากาศการเอ่ออยู่รวมกันเป็นหมู่คณะเป็นยังไงคะ เล่าบรรยากาศของการอยู่ด้วยกันกับบรรดาสามเณรตั้งแต่เล็กๆจนเนี่ยที่น้องปุณบอกว่าบวชมาทุกปีเนี่ยมีความสุขไหมกับสังคมแบบนี้
อืม อืมคือเหมือนเราแบบพอเราเข้าไปอยู่ในโครงการเราจะทำให้เราเจอเหมือนแบบเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับทุกคนจะแบบชักชวนกันทำความดีตลอดเวลาเราแบบไป เอ่อรับบุญแต่ละส่วนเราก็จะมีความสุขกับการรับบุญทั้งแบบอาจจะเป็นเอ่อทำความสะอาดห้องน้ำซักผ้าทำความสะอาดบริเวณที่จำวัดเนี่ยครับ แล้วก็เวลาปฏิบัติธรรมก็คือเวลาว่างคนเขาก็จะแบบชวนกันนั่งสมาธิเนี่ยเวลาเรามีเวลาว่างมันทำให้แบบการปฏิบัติธรรมของเรามันก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆระหว่างอยู่ในโครงการ
อืม อืม อืมแสดงว่าดีมากๆเลยเนาะเด็กๆถ้า
ใช่ครับ
ผู้ปกครองฟังอยู่เนี่ยนะคะทางสมาชิกซูมเนี่ยให้บุตรหลานมาบวชนะช่วงปิดเทอมฝึกสมาธิให้กับเด็กๆจะได้มีผลการเรียนที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเอ่อดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งทีนี้ต้องสอบถามเพราะว่าเรื่องของครอบครัวเพราะว่าการที่จะมีโอกาสได้มาบวชหรือว่ามาศึกษาธรรมะมาเข้าวัดตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ต้องได้แรงสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ปลื้มใจยังไงแล้วก็มีส่วนสนับสนุนให้น้องปุณเดินในเส้นทางนี้ยังไงบ้างคะ
อืมก็เริ่มจากคือคุณพ่อเคยมาบวชเป็นธรรมทายาทที่วัดนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้แบบ ทางบ้านเรากลับมาเข้าวัดได้ตั้งแต่เด็กทำให้เราแบบคุ้นชินอยู่กับวัดทำให้เหมือนแบบเรารู้จักกับพระอาจารย์ต่างๆเนี่ยครับมันก็ทำให้เหมือนแบบเราเออมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมเราอยากมาวัดตลอดเวลาเราอยาก เออมีเขาเรียกว่าเหมือนอยากอยู่ใน เขตของวัดเนี่ยครับ มันทำให้เราแบบ เหมือนที่ที่ที่แห่งนี้มันทำให้เรามีความสุขได้อะครับ
อืม แล้วครอบครัวมีความสุขไหมกับการที่คุณพ่อเนี่ยเป็นคน เริ่มพาทุกคนในครอบครัวเข้าวัดเนี่ย บรรยากาศในครอบครัวมันดีไหมคะ
อืม ดีครับคือครอบครัวก็คือทำให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวอบอุ่นนะครับเราก็แบบเวลาคุณพ่อสอนอะไรก็มักจะมีแบบธรรมะแทรกมาตลอดเวลา
อืม
ครับแล้วก็แบบเอ่อช่วงทุกอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยครับคือตอนนี้ผมก็ อยู่ที่กรุงเทพเนาะก็คือจะทำให้ห่างจากครอบครัว
อื
ก็เลยทำให้แบบการที่จะได้เจอครอบครัวก็คือการไปพบกันที่วัดในช่วงอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยครับ
ม อืม ก็คือเหมือน เหมือนกลายเป็นจุดนัดพบในการที่จะได้เจอครอบครัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ต้องถามเรื่องของการเรียนบ้าง เพราะว่ากำลังศึกษาอยู่เนาะ คณะทันตแพทยศาสตร์ อะไรทำให้น้องปุณรู้สึกว่าอยากที่จะเรียนในด้านนี้ แล้วก็พอเมื่อเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย แน่นอนว่าสังคมวัยรุ่นเนี่ย มันก็จะต้องมีสังคมเพื่อนที่มากมายหลากหลาย แต่น้องปุณ มีวิธีการในการเรียน หรือว่าวิธีการในการเลือกคบเพื่อนยังไงทำให้ตัวเองแบบ ปลอดภัยในเส้นทางที่แบบว่า ไม่ ไม่ไปสู่สิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะ
อืมก็คือ การที่เราแบบเข้ามาอยู่ในรั้วมหาลัยก็คือมันจะอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าสิ่งเร้าภายนอกเยอะนะครับ เราก็แบบเอ่อเลือกคบเพื่อนจากนิสัยดูที่เขาแบบเป็นคนดีอย่างเงี้ยครับดูที่เขา เอ่อมีศีลใกล้เคียงกับเราแต่ทางโลกส่วนใหญ่คือเขาก็อาจจะมีไปเรื่องของแบบอาจจะมีดื่มสุรามีเที่ยวกลางคืนกันนี้เราก็ใช้เป็นการปฏิเสธไปว่าเราไม่ไปเราไม่ยุ่งด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเขาชักชวนมาเราก็จะปฏิเสธบอกว่า เออเราไม่ดื่มนะอย่างเงี้ยครับเราถือศีลห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วเพื่อนๆว่ายังไงบ้างคะ พอ
เพื่อนๆก็ไม่ว่าอะไรอะครับก็เขาก็ไม่ได้คะยั้นคะยอให้เราไป
อืม
เราก็ ยึดมั่นกับการที่เราจะอยู่ในเส้นทางธรรมของเราต่อไปอะครับ
อืม นะคะ แล้วเรื่องของการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า <coughs> เรียนคณะทันตแพทยศาสตร์ มันก็มีความยากอยู่ตรงนี้ยังไงดีคะ
อืม ก็การเรียนมันก็ยากนะครับมันก็อาจจะแบบมีความเครียดเราก็
<coughs>
อาจจะใช้เป็นการแบบนั่งสมาธิในการช่วยให้เราคลายเครียดหรือว่าถ้าเครียดแบบนึกได้ผมก็จะแบบเอ่อท่องสัมมาอรหังไปถ้าเกิดมีความเครียดขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วก็คือมาอยู่ที่นี่ก็คือแบบ แม่ก็จะคอยเตือนเสมอว่าทุกก่อนนอนให้นั่งสมาธินะแล้วก็ก่อนออกจากหออย่าลืมอาราธนาศีลก่อนออกจากหอนะอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เราเหมือนมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการที่จะออกไปเรียนแล้วก็ไม่วอกแวกออกนอกจากเส้นทางธรรมครับ
อือหือนะคะ ต้องถามน้องปุณเลยว่าข้อคิดหรือธรรมะอะไรที่แบบคอยเตือนใจ น้องปุณได้ดีที่สุดทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็การดำเนินชีวิตนะคะ ที่จะได้เรียนรู้จากที่วัด
หลักๆของผมก็คือในการดำเนินชีวิตทุกวันผมก็จะเน้นที่ศีลห้าครับ
อืม
ก็คือเหมือนจะคิดกับตัวเองตลอดเวลาว่าเราอาราธนาศีลหรือยังถ้าเกิดเราอาราธนาศีลแล้วเราก็ เตือนตัวเองเสมอว่าเราเป็นคนมีศีลนะเราจะไม่ทำผิดศีลครับ มันทำให้แบบทุกวันเรามีสติในการดำเนินชีวิตครับผม
อืม ต้องถามในมุมมองของวัยรุ่นเนาะ เพราะน้องปุณก็เป็นวัยรุ่นอยู่ กับการที่รักษาศีลห้าแบบเนี้ย มันดียังไงกับชีวิตของเราบ้าง เผื่อจะได้แชร์แล้วก็ให้คนอื่นเขาเห็นว่าเออการรักษาศีลห้ามันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วมันมันส่งผลดียังไงต่อชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตนะคะ
อืมผมว่าคือเราเวลาเรามีศีลอยู่กับตัวมันทำให้เราแบบเหมือนเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอะครับ
อืม
มันทำให้เราแบบเหมือนมีสติตลอดเวลาในการดำเนินชีวิตเราก็จะคอยระวังแต่ละก้าวในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไรไม่ทำอะไรทำให้เราคิดได้ว่าแบบเออสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ มันทำให้เหมือนเรา เป็นคนมีสติตลอดเวลาครับ ก็คือ หลักๆผมก็คือจะคิดกับตัวเองตลอดเวลาว่าเออเรารักษาศีล
อืม รักษาศีลแล้วก็มีความสุข แล้วก็อยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุข
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วมีเป็นบางบางทีที่เราอยากชวนเพื่อนทำหน้าที่กัลยาณมิตรมีบ้างไหมคะ
อ๋อก็มีบ้างครับก็คือแบบอย่างของที่ผมอยู่ชมรมพุทธของที่จุฬานะครับก็ ช่วงก่อนมีโควิดก็คือจะมีแบบตักบาตรทุกวันพฤหัสนะครับผมก็ อาจจะชวนเพื่อนว่าเออมามาตักบาตรได้นะมีตักบาตรตอนเช้ามาตักบาตรด้วยกันเนี่ยครับแต่ก็อยู่ที่เขาจะคิดเองว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับ
อืม อืม แล้วมีโอกาสได้มาวัดพระธรรมกาย พอตอนมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายบ่อยขึ้น
ครับ
แล้วได้มาบ่อยขึ้นมั่งไหม แล้วก็มาทำกิจกรรมอะไรแบบเพิ่มเติมบ้างจากที่เมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่อาจจะได้มาแค่ต้นเดือนถูกไหมคะ พอมาอยู่ตรงนี้มาเรียนแล้วเนี่ย
ครับ
ได้มาวัดพระธรรมกายมากขึ้นไหมคะ
อืมก็คือถ้าไม่ติดเรื่องการเรียนก็จะมีพี่ที่ชมรมนะครับเขาก็จะชวนแบบเออเสาร์อาทิตย์นี้ไปที่วัดไหมมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดไม่ติดเรื่องการเรียนผมก็จะไปแต่หลักๆคือต้นเดือนผมก็จะไม่ขาดยกเว้นติดสอบเนี่ยครับ
อืม แล้วตอนที่เราอยู่ที่เรียนตอนอุดมศึกษาเนี่ยแล้วนะคะ ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาบวชอย่างในรุ่นต่างๆบ้างไหมคะน้องปุณ
อ๋อก็ที่บวชล่าสุดก็คือตอนช่วงอยู่ เอ่อปีสองขึ้นปีสามอะครับได้เข้าอบรมธรรมทายาทของ ไอ บี เอส Top รุ่นที่ห้าครับ
อืมอยากให้น้องปุณได้เล่าบรรยากาศหน่อยว่าการบวชตั้งแต่ตอนเด็กกับบวชตอนโตเนี่ยมันต่างกันไหมแล้วมันมีความสุขยังไงบ้างคะ
อืมก็จากตอนเด็กที่เราได้บวชแต่เณรนะครับเราถือแค่ศีลสิบเนาะแต่ว่าพอเรามาบวชพระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยมันทำให้แบบเราต้องคิดอะไรมากขึ้นเราแบบโตมากขึ้นเรามี ข้อต่างๆที่เราต้องปฏิบัตินะครับแล้วก็แต่หลักๆของโครงการที่เรา ได้คือเขาเน้นเรื่องเอ่อการตรงต่อเวลาการมีระเบียบวินัยแล้วก็การนั่งสมาธินะครับ ซึ่งในโครงการเนี้ยผมว่าเขาให้เวลากับการปฏิบัติธรรมมากกว่าตอนที่ผมบวชเณรเยอะมากเลยคือเรียกว่าแบบมีเวลาว่างก็คือนั่งสมาธิอย่างเดียวเลย ครับ
อืม
มันทำให้ เอ่อผลการปฏิบัติธรรมในโครงการของครั้งเนี่ยมันทำให้ มีผมมีโอกาสได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อื มโอ้โหดีงามมากเลยเนาะ เห็นว่าวางเป้าหมายไว้ว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะอยากจะบวชแบบยาวๆเลยทำไมถึง มีความรู้สึกว่าอยากจะบวชแบบยาวๆแบบนั้นเพราะอะไรคะ
อืมผมรู้สึกว่าเวลาเราบวชเนี่ยมันทำให้เรา มีความสุขกับการปฏิบัติธรรมแล้วแบบผลการปฏิบัติธรรมของเรามันก้าวหน้าขึ้นนะครับทุกอย่างมันแบบเราได้อยู่ในสถานที่สัปปายะมันคนรอบข้างก็อยู่กับการปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ เอ่ออยู่กับการปฏิบัติธรรมตลอดเวลามันทำให้เรามีความสุขกับการปฏิบัติธรรมตลอดเวลาเนี่ยครับ
อืม
มันไม่ต้องมากังวลกับเรื่องภายนอกมันตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วมันทำให้เรา ได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ
อืมแสดงว่าคือน้องปุณเนี่ยมองเห็นสัจธรรมของชีวิตเลยนะว่าการแบบดำรงตนอยู่ข้างนอกมันเป็นพูดง่ายๆว่าฆราวาสมันเป็นทางคับแคบมันไปได้แค่นี้แต่ว่าถ้าตัดสินใจมาบวชเนี่ยเส้นทางของการที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีมันมีอีกยาวไกลก็เลยรู้สึกว่าชีวิตสมณะเป็นชีวิตที่ดีที่สุดถูกไหมครับน้องปุณ
ใช่ครับก็คือหลังจากจบโครงการมาเนี่ยครับผมแบบเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยก็คือเราไม่สามารถรวมใจได้เหมือนตอนเราอยู่ในโครงการเพราะว่ามันมีเรื่องภายนอกมารบกวนจิตใจเรา
อืม
ครับเพราะว่าอยู่ในโครงการเราแบบ สามารถแบบเอออยู่กับธรรมะได้ตลอดเวลาเรารวมใจได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ คือในโครงการคือผมสามารถ ท่องสัมมาอรหังได้เกือบจะตลอดเวลาเลยครับ
อื ม โอ้ดี
แต่พอแบบมาอยู่ข้างนอกมันก็มีเรื่องต่างๆรบกวนทั้งแบบเรื่องเรียนเรื่องที่บ้านเรื่องสิ่งแวดล้อมภายนอกมันทำให้เราไม่สามารถ เอ่ออยู่กับตัวเองได้ ตลอดเวลาครับ
อืม ทีนี้อยากให้น้องปุณได้เชิญชวน เอ่อ เด็กๆเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นวัยที่บวชได้แล้วเนี่ยนะคะ ว่าการบวชเนี่ยมันดียังไง เผื่อเขารับชมอยู่จะได้แบบอยากจะบวชบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็อยากจะเชิญชวนมาลองบวชกันดูนะครับก็คือในโครงการเราก็ได้อะไรกลับไปมากเลยทั้งเรื่องแบบระเบียบวินัยความเรียบร้อยความสุภาพการทำสมาธินะครับหลักๆเลยที่แต่ละโครงการให้คือเขาจะเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับ มันทำให้เรามีความสุขจากภายในนะครับแล้วก็สามารถเอากลับมาประยุกต์ใช้เมื่อหลังเราออกจากโครงการได้ด้วย ครับ ถ้าไปลองบวชดูแล้วจะรู้ว่าความสุขจากภายในมันมีอยู่จริงครับ
อืม อืม นะคะ น้องปุณพิสูจน์มาแล้วว่าสุขจริงๆ สุขจริงหนอแบบนี้เลยอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบพระอีกนะคะ ทีนี้ต้องถามเลยว่าก็น้องปุณก็มีโอกาสได้เข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเนาะ แล้วก็อยู่ในเส้นทางนี้มาตลอดเรื่อยมาเลย ความรู้สึกจากใจน้องปุณว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับน้องปุณแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
อืมวัดพระธรรมกายทำให้ผมมีทุกวันนี้ครับมันทำให้เราแบบ อยู่กับธรรมะได้ทุกวัน ทำให้เราไม่ไปวอกแวกกับอบายมุขภายนอก ทำให้เราสามารถรักษาศีลได้ทุกวัน ทำให้เรา มีสติมีสมาธิที่จะดำรงชีวิตในแต่ละวันนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยครับ แล้วก็ทำให้เราค้นพบว่าความสุขจากภายในมันมีอยู่จริง
อืม เป็นสิ่งที่หาไม่ได้ข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ
ว่าความสุขแบบนี้มันเกิดขึ้นจากภายในแล้วครอบครอบครัวล่ะคะ ครอบครัวเนี่ยมีความสุขยังไงบ้างแบบนี้
อืมครอบครัวก็คือปกติก็ถ้าเกิดตอนที่อยู่ที่บ้านก็คือเราจะนั่งสมาธิร่วมกันทุกเย็นนะครับ
อืม
มันทำให้เออเหมือนแบบ ทุกอย่างมัน จะแบบเขาเรียกว่าต่อเนื่องไม่มีขัดอะครับแบบการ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 เงินของที่บ้านก็จะ ราบรื่นไม่มีปัญหาภายนอก
อืม อืม
ทำให้ เหมือนแบบทุกอย่างมันดีดีไปหมดมันแบบไม่มีอะไรมารบกวนถ้าเกิดเราได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันครับ
โอ้โห
และครอบครัวก็อบอุ่นด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยที่ได้มาแชร์ว่าความสุขที่แท้จริงที่น้องปุณค้นหาเนี่ยมันเจอแล้วแล้วก็อยากที่จะอยู่กับความสุขแบบนั้น ฝากข้อคิดข้อธรรมนิดนึงสำหรับวัยรุ่นละกันเพราะในฐานะที่น้องปุณก็อยู่ในช่วงของวัยรุ่นอยู่เนี่ยนะคะข้อคิดหลักๆเลยที่ นำไปใช้แล้วก็ควรที่จะให้วัยรุ่นเนี่ยได้รู้จักคืออะไรคะน้องปุณ
คืออยากให้เริ่มต้นง่ายๆเลยจากการถือศีลห้าก่อนครับมันเป็นอะไรที่ปฏิบัติได้ง่ายมาก มันไม่ได้มีเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยเราแค่เริ่มจากตัวเองเลยว่าเราวันนี้เราเริ่มอาราธนาศีลและเราจะไม่ผิดศีล มันทำให้เรามีสติในแต่ละวันนะครับ เป็นหลักการง่ายๆในการดำรงชีวิตของทุกคนได้เลยคือการแค่เราเริ่มนับถือศีลห้า
อืมนะคะโอ้โหจบท้ายได้ดีมากเลยนะคะเรื่องของศีลห้าเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้อ๋อวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องปุณตุลดนัย วงศ์พึ่งไชยมาเป็น Zoom Idol ให้เราในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะตอนนี้นะคะเราได้หลักการแล้วนะคะสำหรับผู้ปกครองและการที่มีน้องๆอาจจะอยู่ในวัยเดียวกับน้องปุณเนี่ยนะคะว่าเด็กเก่งและดีเนี่ยเริ่มจากอะไรหนึ่งก็คือสมาธิเป็นหลักเลยนะคะแล้วอยู่ในสังคมได้อย่างไรให้ปลอดภัยนั่นก็คือศีลห้านั่นเองค่ะวันนี้ได้รับเรื่องราวดีๆมากมายนะคะแล้วก็หมดเวลาลงแล้วส่งหัวใจให้กับสมาชิกทุกคนทั่วโลกเลยนะคะให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากโควิดมีชีวิตที่ราบรื่นสดชื่นเบิกบานนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ